กินข้าวกันยังจ๊ะ โอ้ยร้อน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  ขออนุญาตโทรศัพท์เครื่องนึงได้ไหมครับ วันนี้เครื่องโทรศัพท์ใคร แจ้งเตือนบ้างหรือเปล่าเนื่องจากว่า live ล่าสุดนะครับ ไม่แจ้งเตือนแล้วนะฮะ หลายคนกดเข้าไปใน TikTok ในช่องก็ยังไม่แจ้งเตือนอยู่ดีนะฮะ พี่แซมซูมออกหน่อย ไหนๆวันนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสที่ว่ากล้องเราเนี่ย ซูมออกได้เยอะเพราะว่าเราตั้งกล้องไว้ไกลมาก หลายคนไม่เคยเห็นน้ำตาลตัวจริง ดูเลยครับวันนี้เป็นโอกาสที่หลายคนจะได้เห็นน้องตาลของแท้เวลาที่ผมอาจจะเผลอหลุดปากพูด อันเนี้ย
ลองจุ๊บหมาให้ดูหน่อยครับ
ตัวมันเหม็นมากนะครับ ที่เพื่อนเคยได้ยินว่าน้องตาลน้องตาลคือตัวนี้นะครับ นี่ ตาลจ๋า คานออกไปก่อนอึบอึบอึบ พบกับซูเปอร์แมนที่ตัวเตี้ยสุดในโลกนะครับ อยู่กับพวกคุณแล้วใน live นี้นะครับ อยู่กับพวกเรา จริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ มาต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้นะครับ TikTok ของเรานะครับโดนปิดกั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่มีการแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้นแต่ไม่เป็นไร ขออีกทีดิ หยอกหยอก
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
แต่ทหารตัวนี้ พร้อมที่จะกินคุณ เหนื่อยพี่ซันเดี๋ยวนี้พี่ซันเขียนสคริปต์มุกอะไรมาเละเทะไปหมดเลย
ครับผม
พี่แพมขออนุญาต ซับหน้าทีก่อน นี่เรามาขายสเปรย์กันยุงจริงไหมเนี่ยแต่งตัวซะนึกว่าไปเดิน มาบนคลอง ใครจะไปที่นี่นะครับคุณต้องระวังดีๆนะครับตอนนี้ถ้าใครที่จะเดินทางไป ครั้งแรกหากคุณจะ ขับรถไปสะพานเหล็กเอง คุณต้องระวังนะครับถ้าไม่ได้เปิดแมปมันไปยากมากนะครับแล้วมันอาจทำให้คุณหลงทางได้
ไปซื้อเพย์เหรอครับ
อะไรนะพี่
ไปซื้อเกมเพย์เหรอครับ
ใช่ครับ <laughs> ไม่พูดถึงว่าแบบว่าเราไปอ่ะถ้าแบบไม่ได้เปิดแมปอ่ะมันไปยากมาก ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงอ่านคอมเมนต์นะครับ ไอ้เบส มุกมึงเนี่ยหยอกหยอกมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
แต่ทห
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ารตัวนี้พร้อมที่จะกินคุณนะจ๊ะ วิ่งหนีกันหมดเลยมึงจะให้กูเล่นอะไรบอกกูหน่อยดิ อ่ะขออนุญาตให้คนปรับซาวมองผมเห็นก่อน มาแล้ว <laughs> วันนี้เรามาขายนี่นะฮะ เหรียญเป็นหน้าผมเดี๋ยวผมจะไปทำมา <laughs> เผื่อมีคนจะซื้อนะครับซื้อไปแล้วก็เอาไปกระทืบ มาวันนี้อาจจะเป็นสินค้าที่ เฉพาะคนจริงๆเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ได้ใช้สเปรย์กันยุงบางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าวันนี้นะฮะก็เอาแค่ว่าใครที่จะต้องใช้อยู่พอดีก็สามารถซื้อไปกันได้นะครับหรือว่าซื้อไปตุน ไปให้ที่วัดก็ได้เพราะว่าจะมีหลายคนเนี่ยชอบซื้อสเปรย์พวกนี้ไปให้ที่วัดอะไรครับพี่เบล
คือปรับอากาศได้ด้วย ไม่ต้องกันยุง แต่ว่าปรับอากาศช่วยผ่อนคลายทำจากลาเวนเดอร์
เอาขอแบบตรงๆเลยนะพี่ซันอันเนี้ยส่งมาให้เรากี่เดือนแล้ว ที่เรามาใช้กันเนี่ย
2 เดือนแล้ว
2 เดือนเต็มๆนะครับที่เขาส่งมาให้นะครับเยอะแยะมากมายข้อดีก็คือเราเนี่ยพี่เบลกดปักตะกร้าได้เลย ข้อดีคือผมเนี่ยได้เอามาแจกคนแถวนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่กลัวเรื่องว่า จะแพ้หรืออะไรหรือเปล่าผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยปลอดภัยนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งรู้เรื่องปรับอากาศได้เนี่ยวันนี้
อืม
ปรับอากาศได้ด้วย
ไปคุยกับผู้ผลิตมาเมื่อกี้ครับ
ขวดนี้ใหญ่เต็มเหนียว กลิ่นหอมมากขอใครดีกว่าไม่รู้ว่ามีใครเคยใช้ห่านฟ้าตัวนี้ยังกลิ่นหอมจริงนะ ไหนเพื่อนๆลองบอกหน่อย สวัสดีครับผมวันนี้เรามีพรีเซนเตอร์ จริงๆมาด้วยนะฮะพรีเซนเตอร์เห็นเขาบอกพี่เต้นเก่งมาก โอ้โห เดี๋ยว <laughs> กูนึกว่าดรีมเวิลด์มึงเปิด sound นึกว่าตอนไปดูอะไรนะไอแสดงละคร
ระเบิดอ่ะ
ไอตอนเฮ้ยพูดไม่ได้พี่เบลเดี๋ยวช่องผมบิน ช่องยิ่งปิดกั้นอยู่ตอนนี้ พ่อแม่มาแล้ว พ่อแม่มาแล้ว กินข้าวยังจ้า ซ้อม มาพูดถึงตอนเด็กๆที่เราไป สำหรับวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสเปรย์กันยุงเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งของที่ขายง่ายมากๆแต่ว่าลูกค้าเราก็น่ารักมากเลยรับได้กับสโลแกนเราเอาลูกค้าอย่ามองขนาดนั้นดิ แซวก็คือเอาเป็นว่าใครได้ซื้อไปใช้จริงซื้อไปแจกหรือว่าซื้อไปตุนที่บ้านเนี่ยยังไงก็ได้ใช้เพราะว่าช่วงนี้แทบจะทุกๆช่วงของประเทศไทยเนี่ยยุงเยอะอยู่แล้ว
ใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่แล้วต้องออกนอกบ้านบ่อยพกออกไปด้วย
ไม่เกี่ยวพี่ตอนไหนเราก็ออกนอกบ้านได้คริสต์มาสปีใหม่เนี่ยผมไปอยู่ในห้างอาจจะไม่ค่อยเจอยุงเอาเป็นว่าซื้อไปตุนที่บ้านได้เลย
ราคาดีกว่าที่ไปซื้อ ตามทั่วไป
ข้อดีของเราคือวันนี้ราคาดีกว่าแน่นอนและที่สำคัญพี่เบลครับเรามีวันนี้เรามีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ตื่นเต้นบ้าง
มีแซลมอนดอง10 บาท บัตรคอนเสิร์ต Rolling Loud 20,000 กว่า
คอนเสิร์ตนี้